สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประวัติ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของอาชญากรรมที่ถูกเล่าขานไปทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ปีคศ 1963 ในประเทศอังกฤษ สู่คดีปล้นที่ถูกวางแผนอย่างแยบยลและสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนทั้งประเทศ นั่นก็คือ คดีปล้นรถไฟครั้งยิ่งใหญ่ The Great Train Robbery ครับ ในวันที่ 8 สิงหาคม คศ 1963 รถไฟไปรษณีย์ที่เดินทางจากเมืองกลาสโกว์ไปยังลอนดอนกำลังเดินทางไปตามกำหนดการปกติ แต่ในคืนนั้น รถไฟขบวนนี้ไม่ได้ไปถึงจุดหมายปลายทางตามเวลา เพราะมันถูกปล้นอย่างอุกอาจและสมบูรณ์แบบโดยแก๊งอาชญากรที่วางแผนมาเป็นอย่างดี และพวกเขาสามารถกวาดเงินสดไปได้มหาศาล ซึ่งเทียบเท่ากับเงินหลายสิบล้านปอนด์ในปัจจุบัน การปล้นครั้งนี้ถูกเรียกว่าการปล้นแห่งศตวรรษ ไม่ใช่เพราะจำนวนเงินที่มากมายเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะวิธีการที่ซับซ้อน และมีการวางแผนอย่างละเอียดราวกับในภาพยนตร์ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมคนร้ายส่วนใหญ่ได้ในเวลาต่อมา แต่คดีนี้ก็ยังคงทิ้งปริศนาที่สำคัญที่สุดไว้ นั่นก็คือเงินที่ปล้นมาได้บางส่วนได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เบื้องหลังการปล้นที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมีผู้บงการที่ชาญฉลาด และสำหรับคดีนี้ ผู้บงการคือบรูซ เรโนลส์นักปล้นมืออาชีพที่ใฝ่ฝันที่จะทำการปล้นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาได้รวบรวมทีมอาชญากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึง 15 คน แต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนต่างๆ ของแผนการ การวางแผน ทีมปล้นได้ใช้เวลานานหลายเดือนในการวางแผนและเตรียมการ พวกเขาศึกษารายละเอียดของเส้นทางรถไฟไปรษณีย์อย่างละเอียด เพื่อหาจุดที่เหมาะสมที่สุดในการหยุดรถไฟและลงมือปล้น และในที่สุด พวกเขาก็เลือกจุดที่ชื่อว่า สะพานเสม็ดป่า Sears Crossing ในเขตบักกิงแฮมเชอร์ ซึ่งเป็นจุดที่ห่างไกลจากชุมชน วิธีหยุดรถไฟ แผนการหยุดรถไฟของพวกเขานั้นเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย พวกเขาไม่ได้ใช้ระเบิดหรือสิ่งกีดขวาง แต่พวกเขาใช้ถุงมือและเทปกาวสีดำ ปิดสัญญาณไฟจราจรบนรางรถไฟ เพื่อหลอกให้คนขับรถไฟ คิดว่ากำลังอยู่ในช่วงซ่อมบำรุง และจำเป็นต้องจอดรถไฟ ในคืนวันที่ 8 สิงหาคม คศ 1963 เวลาประมาณ 03.00 น รถไฟไปรษณีย์ที่บรรทุกเงินจำนวนมหาศาลกำลังเดินทางเข้าสู่เขตที่คนร้ายซุ่มรออยู่ ปฏิบัติการ ทันทีที่รถไฟจอดลงตามสัญญาณไฟปลอม แก๊งปล้นได้บุกขึ้นไปบนหัวรถจักร และทำร้ายคนขับรถไฟจนได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกเขาได้แยกโบกี้ที่บรรทุกเงินออก และขับรถไฟต่อไปอีกไม่กี่กิโลเมตร เพื่อไปยังจุดที่รถบรรทุกกำลังรออยู่ ความท้าทาย การปล้นไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น เพราะถุงเงินมีน้ำหนักมากเกินกว่าที่พวกเขาจะแบกได้ง่าย ๆ ทำให้การขนย้ายเงินเป็นไปอย่างยากลำบาก และใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้ แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถขนย้ายเงินไปได้ทั้งหมดกว่า 120 ถุงเงิน ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า 2.6 ล้านปอนด์ การปล้นครั้งนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งเป็นผลมาจากการวางแผนที่รัดกุมและแม่นยำ แม้จะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล แต่โชคก็ไม่ได้เข้าข้างพวกเขาไปตลอด ความผิดพลาด หลังจากนำเงินไปซ่อนไว้ในฟาร์มแห่งหนึ่ง พวกเขาก็ต้องรีบหลบหนีไปอย่างเร่งรีบ และความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ก็คือการไม่สวมถุงมือขณะลงมือปล้น ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเก็บรอยนิ้วมือจำนวนมากจากรถบรรทุก และอุปกรณ์ต่างๆ ได้ และนำไปสู่การระบุตัวตนของคนร้าย การจับกุม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกำลังและหน่วยงานทุกฝ่าย เพื่อตามล่าคนร้ายอย่างหนักหน่วง และในเวลาเพียงไม่กี่วันก็สามารถจับกุมคนร้ายได้หลายคน และมีการตัดสินลงโทษจำคุกในเวลาต่อมา ผู้ต้องหาบางคนถูกจำคุกเป็นเวลานานถึง 30 ปี แต่ผู้บงการอย่างบรูซ เรโนลส์สามารถหลบหนีไปได้นานถึง 5 ปี ก่อนที่จะถูกจับกุมได้ในที่สุด คดีปล้นรถไฟครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ได้เป็นเพียงคดีอาชญากรรมธรรมดา แต่เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การสืบสวนคดีของอังกฤษไปตลอดกาล มันเป็นบทเรียนสำคัญให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยายและภาพยนตร์มากมาย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของคดีนี้ก็คือ เงินที่ปล้นได้บางส่วนนั้นยังคงหายไปไร้ร่องรอย และไม่เคยมีใครพบเห็นมันอีกเลย ซึ่งเป็นปริศนาที่ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้รายการเปิดประวัติต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับ